สวัสดีค่ะ พี่พิงน้องป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่หนึ่งนะคะ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูชมพูนั่นเองค่ะ แล้วก็วันแห่งโชคลาภ <laughs> วันแห่งความสุขได้ลุ้นๆนะคะ อีกหนึ่งวันนะ ในวันที่หนึ่งกันยายนนั้นนะป้าหมอจะพูดอวยพรตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะ พี่น้องนะ ขอให้พี่น้องนะคะ ในเดือนกันยายนนั้นเป็นอะไรที่เริ่มต้นอะไรสิ่งดีๆนะคะ สิ่งดีเข้ามาตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไป กับพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะ พี่น้องค่ะนะ เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นกิจการใหม่นะคะ และ มีโชคมีลาภเข้ามา ตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปค่ะ สาธุ <laughs> เอาเป็นแบบนั้นกันนะคะ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยค่ะอ่ะ และในวันนี้เรามาดูว่าพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ยจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษในวันพรุ่งนี้ และดูว่าใครจะมีโชคลาภไหม ก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงคลิปนะคะ ดวงใครเฮงมีโชคลาภไปแล้วนะ ใครจะดูตัวลงตัวเลขอะไรเป็นแนวทางนะคะ ก็ไปดูได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะใครที่ยังไม่ไปรับฟังรับชมค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังทุกครั้งค่ะค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะ แน่เห็นไหมคะ <laughs> ตายและพี่น้องวันอาทิตย์นี่ดีดีค่ะ เห็นไหมในวันที่หนึ่งกันยายนนั้นดีทุกเรื่องเลยนะคะ หนึ่งการงานได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงขึ้นบริวารเกื้อหนุน มีโชคมีลาภเข้ามานะคะ คือพี่น้องวันอาทิตย์ความมั่นคงนะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะ โดยเฉพาะในวันที่หนึ่งนั้น เป็นอะไรที่บอกไม่ถูกเลยค่ะ ดีใจเนาะนะสำหรับ The World คือความอุดมสมบูรณ์จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ อ่าไม่พูดมากเจ็บคอ และมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไร มีเกณฑ์ที่จะได้พักผ่อนแล้วล่ะค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะเนาะเหนื่อยมามากแล้วนะหลายท่านนี่จะต้องออกเดินทางนี่ ไปพักผ่อนนะอย่างนี้นะคะหลั่นล้าได้แล้วนะคะอ่าเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะหนึ่งละเปิดกิจการใหม่นะได้ทำงานใหม่ในกรณีที่ว่างงานใครที่ทำงานอยู่นั้นเลื่อนเป็นสเต็ปนะคะ ก็คือหมายความว่ามีความก้าวหน้าในเรื่องการงานดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แถมมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์ไม่ว่ากันค่ะพรุ่งนี้ลุ้นๆนะคะ <laughs> ไม่มีเลขนำโชคนะคะ เอาละและมาดูพี่น้องวันจันทร์โอ้ยพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันจ้ะอืม พี่น้องวันจันทร์นะคะ พี่น้องวันจันทร์ก็ ค่อนข้างที่จะดีนะนะคะเหมือนกันก็คือหมายความว่าโชคดีในเรื่องของบริวารความรักนะคะอย่างนี้นะสำหรับอัศวินถ้วยนะคะและก็มีเกณฑ์ที่ออกรถใหม่นะมีเกณฑ์เดินทางนะคะสองใบนี้นะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะคะตั้งแต่เดือนกันยายนนั้นใครที่เป็นเจ้าของกิจการพี่น้องวันจันทร์นะก็จะมีลูกค้าเข้ามามากกว่าเดิมค่ะคือสองไม้เท้านะคะแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยู่กับที่เดือนตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยนะคะติดต่อประสานงานนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรพี่น้องวันจันทร์สำเร็จกิจหมดเลยนะคะแต่ในวันพรุ่งนี้ยังมีในลักษณะอารมณ์ไม่ค่อยปกติกับบริวารซึ่งอาจจะเป็นบุตรหลานเราก็ได้นะคะหรือบริวาร ที่เราดูแลอยู่นะคะหาความเดือดร้อนใส่เราหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะนะเราก็จะต้องนิ่งๆสงบสยบความเคลื่อนไหวนะคะพี่น้องและก็ให้ความรักความเมตตาอันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ค่ะพี่น้องไม่มีอะไรค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรค่ะทักพิเศษว่าก็ดีค่ะถึงเวลาที่พี่น้องวันจันทร์นั้นหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรและไม่มีเช่นเดียวกันนะคะและก็มีความรู้สึกว่าไปทำบุญให้ทานนะคะบริจาคเลือดบริจาคโลหิตนี่อย่างนี้ได้ด้วยเพื่อเป็นมงคลให้กับตัวเองนั่นเองค่ะพี่น้องวันจันทร์นะพี่น้องวันจันทร์ก็ดีค่ะ <laughs> ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารวัน ลอตเตอรี่ออกนะคะพี่น้องค่ะเนาะเป็นไงมั่งดูที่แน่ก่อนหน้านี้ก็ยังเซ็งเป็ดๆอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะนี่เห็นไหมอ่าและก็รีรอที่จะทำเรื่องอะไรรอโอกาสรอจังหวะนะคะและในวันที่หนึ่งนั้นมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจนะคะเกี่ยวกับน่าจะเป็นในเรื่องของการงานกิจการนะ มีความรู้สึกว่าเออเราจะ เอ่อหยุดงานนี้ไหมหรือจะไปต่อหรือจะ เริ่มงานใหม่หรืออย่างไรนี่ก็ต้องพิเคราะห์ให้ดีนะคะพี่น้องค่ะนะ และเขาบอกว่าสองดาบนั้นขึ้นนั้นเราให้เลือก ถ้าเลือกนี้เราก็จะต้องเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดณขณะนั้นและในวันพรุ่งนี้ยินดีด้วยเนาะมีเงินเข้ามานะคะพี่น้องวันอังคารนะเก้าเหรียญก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะดีมากๆเลยนะคะอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามามีเงินสดๆเข้ามาในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอังคารรอเงินอยู่มีเงินเข้ามาแน่นอนค่ะยินดียินดีนะคะโอเคและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร มีเกณฑ์ออกเดินทางนะคะพี่น้องค่ะเนาะทำกิจทำการประสานงานนะคะไปแก้ปัญหาเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะสำเร็จกิจแน่นอนค่ะพี่น้องค่ะนะด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องวันอังคารนะคะอดทนนะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนี้กันดีเหมือนกันคือพี่น้องวันอังคารค่ะขอให้โชคดีค่ะในวันพรุ่งนี้และมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันจ้ะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันบอกว่าอืม ไม่สบายหรือเปล่าคะ นี่อย่างนี้ไม่สบายค่ะนี่อย่างนี้ไม่สบายนะคะพี่น้องค่ะเนาะนี่ถ้าอย่างนี้นี่พี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ ถ้าสมมติว่า เรา มีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องไปโรงพยาบาลนะหรือไม่ก็จะต้องหยุดพักผ่อนนะคะในวันพรุ่งนี้นอนนิ่งๆนี่ก็คือหมายความว่าเราจะต้อง พักผ่อนละในกรณีที่ไม่สบายนะคะ อ่าและแปดถ้วย แปดถ้วยนั้นนี่ถ้าไม่ได้ทำนายไปในเรื่องของสุขภาพพี่น้องวันพุธกลางวันบางท่านนะคะ มีโอกาสที่จะเลิกงานหรือหยุดงาน หรือพักงานนะคะหรือจะต้องหางานทำใหม่และจะต้องออกหางานทำหรือไปทำงานที่ไกลๆและเราก็เป็นห่วงคนในครอบครัว ถ้า The Death มันก็ไม่ได้แย่ นะคะเสมอไป ก็จะทำนายบอกว่าจบ นะคะเรื่องเก่าและก็เริ่มต้นใหม่นะคะ และก็ดีนะคะพี่น้องนะทั้งหมดนั้นเนี่ย มันหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีจบเรื่องร้ายๆนะคะในเดือนกันยายนนั้นพี่น้องวันพุธกลางวันจะเริ่มในสิ่งที่ใหม่ๆเหมือนกันนะคะผันหลังให้กับสิ่งเก่าๆเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะนะนี่ก็คือ สามใบถามว่ามันทักดีไหมมันทักไม่ค่อยดีนะคะทักไม่ค่อยดีเราก็จะต้องระมัดระวังนะคะโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะบริวาร บางท่านนะคะของพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ยอาจจะเคราะห์ร้ายไม่สบายหนักนะเราก็จะต้องไปเยี่ยม ไปดูแลนะคะไปช่วยเหลืออย่างนี้ได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะเนาะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันพุธกลางวันเรื่องอะไรทักดีมากๆเลย ก็อย่างที่บอกจบนะคะเรื่องแย่ๆจบเคราะห์ร้ายจบแล้วมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาต่อไปนี้ค่ะ อุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพุธกลางวันเช่นเดียวกันกับพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ อ่าโอเคเฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวัน พุธกลางคืนบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะยังคงทำงานวนไปค่ะ <laughs> นะคะยังคงทำงานวนไปแล้วก็เหนื่อยๆหนักๆนี่อย่างนี้นะคะยังคงไม่นิ่งนะคะอ่ายังเหนื่อยอยู่นะคะพี่น้องค่ะนะแต่ก็เริ่มตั้งดีแล้วเช่นเดียวกันด้วย Way of Fortune นะคะใครที่ก่อนหน้านี้มีปัญหาอุปสรรคเรื่องอะไรและมันยังแกะไม่ได้ นะต้นเดือนนี้เดือนกันยาเดือนกันยายนนี้ นะคะก็จะแกะได้ทุกเรื่องเลยค่ะนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะงดในเรื่องความคิดย้อนหลังหน่อยนึงค่ะนะคิดจิตตกนะคิดยังเรื่องเรื่องที่ผ่านมาแล้วอย่างนี้เป็นคนแก่ไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะนะนี่อย่างนี้นะถ้าทำนายไปในเรื่องความรักความสัมพันธ์ อ่าใครที่ก่อนหน้านี้น้อยๆกับคนรักอยู่แล้วก็ผันหลังกันนะไม่ลงตัวนะก็มีโอกาสที่จะหวนกลับมาคืนดีกันใหม่อย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนนะไม่เป็นไรเอาอยู่อยู่แล้วแล้วก็ไพ่ยิปซีทักพิเศษนะ Way of Fortune นะคะความหมายก็คือพลิก ปาฏิหาริย์จะเกิดกับพี่น้องวันพุธกลางคืนเช่นเดียวกันทุกเรื่องนะคะชีวิตไม่อยู่กับที่นะ มีปัญหาอุปสรรค ต่อไปก็จะดีมีความทุกข์ต่อไปก็จะมีความสุขนะคะและไพ่ในใบนี้นะคะก็พี่น้องวันพุธกลางคืนบางท่านโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะอย่างนี้แล้วก็บริวารเกื้อหนุนนะคะพี่น้องค่ะนะค่ะขอให้เฮงๆเช่นเดียวกันค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ ขี้เหนียวขี้เหนียว <laughs> นะคะนี่ขี้เหนียวเอ๊ในวันพรุ่งนี้นี่บอกว่า เออจะซื้อหวยเสี่ยงโชคซะหน่อยนึงโอ้ยเงินนี่ กลัวกลัวว่ามันจะผิด <laughs> แปดดาบนี่จะเอายังไงกันแน่จะเอายังไงกันแน่จะเอายังไงกันแน่นะคะอ่าแต่ว่าพี่น้องวัน พฤหัสบดีนะคะก็จะโชว์ในลักษณะของการเงินเนาะหวงแหน แบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนนะหวงแหนเงินเงินหา ยากนะคะและ จะไปทำอะไรเสี่ยงๆนั้นดูท่าทางว่าจะอึดอัดเนี่ยไม่กล้าลงทุนจะลงทุนอะไรก็ไม่กล้าลงทุน กลัวเงินจะหายนะคะแต่จริงๆแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีก็ในเรื่องของการเงินนั้นเนี่ยยังดีอยู่มีเครดิตในเรื่องของการเงินมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินมีนายทุนนะคะอย่างนี้นะและในวันพรุ่งนี้ นะถึงขี้เหนียวยังไงก็เสี่ยงไว้หน่อยนึงค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะเพราะว่า มีไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็คือเราจะมีโชคลาภนะคะเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่เยอะนะแต่มีโอกาสนะคะอย่าอึดอัดค่ะแต่จะเสี่ยงเราก็เสี่ยงได้แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนนะคะพี่น้องค่ะอันนี้คือเสี่ยงอันนี้คืออึดอัดเอ๊ะ <laughs> จะซื้อดีไหมจะซื้อดีไหมอ่ะอย่าลงทุนดีไหมก็คือตัวนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ นอกนั้นไม่มีอะไรค่ะในพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร นะทักพิเศษว่าพี่น้องวันพฤหัสบดียังคงดีอยู่นะเอาไหวเอาอยู่เอารอดปัญหาอุปสรรคสามารถแก้ไขได้นะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงแกร่งนะคะนะมีความคิดสร้างสรรค์มีพรสวรรค์มีไหวพริบปฏิภาณดีมากๆคือพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอย่างนี้เลยนะคะโอเคเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรค่ะขอให้เฮงๆต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างจ้ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนคะในวันพรุ่งนี้ นะคะเรื่องการเงินโชว์ดีต่อไปนี้พี่น้องวันศุกร์นะการเงินขาขึ้นค่ะนะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองตั้งแต่วันที่หนึ่งนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องค่ะนะและก็ในวันพรุ่งนี้มีโชคมีลาภนะคะเข้ามานะเพราะฉะนั้นการเงินในวันพรุ่งนี้มีแน่ค่ะแต่ในขณะเดียวกันพี่น้องวันศุกร์ก็จะมีภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของ รถรานะคะพาหนะของเราซ่อมรถเสียค่าประกันรถนะคะหรือไม่ก็ เอ่ออาจจะลดงองแงอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะพี่น้องนะและ ได้เงินเหมือนกับว่าได้เงินเสียเงินแล้วก็ได้เงินเสียเงินเนี่ยอย่างนี้คือพี่น้องวันศุกร์ เดอะสตาร์ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มตั้งดีขึ้นนะคะแต่มันจะค่อยมาทีละเรื่องทีละเรื่องนะคะพี่น้องวันศุกร์เนาะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันศุกร์ไปถึงดวงดาวแน่ค่ะดีหมดเลยนะคะอ่านะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันศุกร์เรื่องอะไร พี่น้องวันศุกร์ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะอ่า อาจจะไม่หนักนะคะแต่เราก็จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะในเรื่องของอุบัติเหตุนะเกิดจากการเดินทางอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะแล้วก็ ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพโรคเก่าจะกำเริบมีโอกาสที่จะไปโรงพยาบาลได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะแต่ในไพ่วันนี้ป้าหมอทำนายแก้เคล็ดให้พี่น้องวันศุกร์หน่อยเนาะหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคภัยเสนียดจันไรไม่มีคือพี่น้องวันศุกร์นะคะและสิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาพี่น้องวันศุกร์ตั้งแต่เดือนกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องค่ะนะ ค่ะ <laughs> ขอให้เฮงๆค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์จ้ะ พี่น้องวันเสาร์นั้นเป็นแบบไหนคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะทุกสิ่งทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วได้ได้แก้ปัญหาไปแล้วด้วยดาบสวมมงกุฎ ใครที่ไม่สบายนะคะมีโอกาสหายแล้วล่ะค่ะนะอ่าดาบสวมมงกุฎนี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคและสุขภาพนะถ้าขึ้นอย่างนี้ก็แสดงว่าเราอะนะคะคลี่คลายไปในทางที่ดีและได้จัดการกับปัญหาต่างๆได้อย่างเป็นระบบระเบียบมากขึ้นค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้ <laughs> ห้ามเกิดการลุ่มหลงมัวเมานะคะ <laughs> ถ้าจะเสี่ยง <laughs> ให้มองตัวเองค่ะว่า มีเงินในกระเป๋าเท่าไหร่และเสี่ยงไปแล้วถ้าสมมุติไม่โดนไม่โดนอ่ะเราจะเดือดร้อนไหม นะซาตานนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันการทำอะไรที่เก็งกำไรและมีความเสี่ยงค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ <laughs> แต่ถามว่าเสี่ยงได้ไหมเสี่ยงได้นะ <laughs> ขึ้นแบบนี้เสี่ยงได้นะคะพี่น้องห้ามเกิดความโลภอย่างเดียวค่ะและพี่น้องวันเสาร์ก็จะโดนนะโดนได้ตังค่ะไม่ใช่โดนกิน <laughs> เอาอย่างนี้กันนะคะพี่น้องวันเสาร์เนาะและมีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะนี่ออกนอกพื้นที่บางท่านอาจจะไปถึงต่างประเทศนะคะอย่างนี้นะทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะอย่างนี้นะออกนอกพื้นที่ไปนะแก้ปัญหาได้ด้วยนะคะแล้วก็การเดินทางนั้นมีปัญหาอุปสรรคนะอย่างเช่นนัดใครไว้พี่น้องวันเสาร์ก็จะต้องเผื่อเวลานะคะกลัวว่าจะเลทเวลาแล้วไปไม่ทันแล้วเราก็จะทำให้ให้คนที่รอเรานั้นเนี่ยเสียความรู้สึกอันนี้ก็จะต้อง วางแผนนะคะวางแผนถ้าสมมุติว่ามีการเดินทางในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะและมาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันเสาร์เรื่องอะไรค่ะ อืม <laughs> ทักพิเศษดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะตัวเดียวกันค่ะ <laughs> ซาตานซาตานซาตานนะห้ามเกิดความโลภลุ่มหลงมัวเมานะคะเอาเป็นเอาตายจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเพราะฉะนั้นถ้าจะเสี่ยงก็บอกเลยว่าเสี่ยงได้ต้องดูตัวเองและไม่ต้องไปหวังอะไรมากมายนะคะไม่ใช่บอกว่าอุ้ยตายแล้วนี่เงินไม่พอในสิ้นเดือนนี้ หนทางเดียวพี่น้องวันเสาร์บอก ที่จะทำให้เงินไม่ ให้พอใช้ในเดือนนี้คือ ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ <laughs> ไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะแต่ขึ้นซ้อนแบบนี้ไม่ได้ค่ะเคสนี้ไม่ผ่านค่ะเพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อนี่ก็ก็ซื้อนะคะด้วยความที่เราสบายใจและตัดจ่ายไปแล้วถ้าจะผิดก็ไม่เป็นไรแค่นี้นะ เอาเป็นแบบนั้นกันนะคะพี่น้องนะและเราก็จะถูกอ่า พี่น้องวันเสาร์ค่ะซาตานซาตานเป็นห่วงค่ะนะคะ <laughs> ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีค่ะค่ะ ป้าหมอขออวยพรให้กับพี่น้องของป้าหมอทั้งแปดวันเกิดนะคะในเดือนกันยายนนี้เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนนี้เป็นต้นไปขอให้พี่น้องของป้าหมอนะคะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เฮงเฮงรวยรวย ค่ะ สวัสดีค่ะ